แล้วไอ้ไทยบอกแล้ว
ก็กลับมาดิมันยังว่างอยู่ ก็แค่พัก ยังไม่ได้เอาออกซะหน่อย
เออก็พักไง
ไม่ได้พักยังไม่เอาออกก็คือยังอยู่ ไม่ได้พักไม่ได้พัก สล็อตก็ว่างอยู่พี่ ว่างกี่สล็อตวะ สล็อตหนึ่งสองสล็อต
เออแต่กูอยากพักแล้ว
ไม่ได้พี่จะพักอะไรก็ลุงมาแล้วเนี่ยพี่บอกไว้ว่าถ้าลุงมาพี่จะมานี่ พี่จะพักไปไหน
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วเกิดกูมามาหายหายอีกเดี๋ยวแม่งก็มีปัญหาอีกไงกูไม่อยากเป็นแบบนั้นมึงเข้าใจป่ะ
แล้วพี่จะมาหาทำไมพี่ก็มาบ่อยๆดิ อะแล้วพี่เป็นไรทำไมพี่ต้องมาหาปกติพี่ก็มาตลอดนี่
อ้าวเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วไงมันก็มีอะไรต้องทำ
พี่ไปทำอะไรอะ
เอ้าไอ้เหี้ย แล้วในแก๊งเขา คือ
คืออะไร คนในแก๊งก็ยังอยู่ครบทุกคนดิ
ไม่จริงอะไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อ
ก็มีคนที่ไปพักไง
เออแล้วก็มีกูเป็นหนึ่งในนั้นด้วยไง
ไม่ได้พี่ไปไม่ได้ พี่ก็อยู่พี่จะมาเนียนไม่ได้หรอก เพราะพวกนั้นเขา
อ้าย
ไปเขาพักเลยไงเขาแบบไม่ได้มาเลยแต่พี่อ่ะบอกไว้ว่าถ้าลุงมาพี่จะมานี่ นี่พี่จะบิดคำสัญญาตัวเองเหรอ
เออกูรู้สึกไม่เหมือนเดิมมึงเข้าใจว่าหมายถึงว่าแบบ กูรู้ว่าหมายถึงช่วงเวลาที่กูพูดไปแบบนั้นนะเพราะว่ากูก็คิดอะไรนิดๆหน่อยๆไงเผื่อว่า ระยะเวลาแค่นิดนึงมันอาจจะรู้สึกอะไรอ่ะ เออแต่ว่ามัน ไม่รู้อ่ะมันก็ มัน เออมันเอาจริงๆอ่ะมันอยากพักไปสักพักหนึ่งอ่ะ เออแต่กูก็ไม่ได้อยากไปเลยนะเอาจริงๆอ่ะหมายถึงว่ากูไม่ได้อยากไปเลยแบบ ไม่ได้อยากหายไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ
คือไงพี่แค่เหนื่อยเหรอพี่แค่เหนื่อยกับที่แบบจะต้องเข้ามาทุกวันเหรอ พี่อยากไปทำอย่างอื่นบ้างเหรอ
มันก็นานแล้วเนาะไอ้เหี้ยกูอยู่แบบเนี้ยกูก็อยู่มานานแล้วอ่ะ
หรือยัง อ่ะช่วงที่พี่หายไปเนี่ยที่ลุงไม่อยู่แล้วพี่ก็ไม่อยู่เนี่ยพี่ไปทำพี่มีความสุขเวลาที่พี่แบบได้ไปทำอะไรที่ตัวเองอยากทำที่แบบไม่ต้องเข้ามาอยู่แบบเนี้ย
ระหว่างถ้าสมมุติว่ามึงต้องไปทำงานทุกวันเข้างาน7 โมงเช้าเลิกงาน2 ทุ่มแบบเนี้ย กับเวลาที่มึงนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำอะไร มึงชอบไปไหนมากกว่ากันอ่ะ
ก็นอนอยู่บ้านเฉย
อืมก็ใช่ มันก็ถูกอยู่แล้วอ่ะ
ๆมันก็ทิ้งไม่ได้หรือเปล่างานมันก็ต้องทำด้วยหรือเปล่า
มันก็จริง
ถ้าตามหลักจริงๆถ้าพี่ไม่ทำงานแล้วพี่เอาอะไรแดก
กูมีตังค์
ตังค์มันก็มีวันหมดพี่
ก็รู้แต่ว่า ถ้าทำไปทุกๆวันมันก็เหนื่อยไหมอะร่างกายตัวเองไหวหรือเปล่า ก็อาจจะอยากพักบ้างอะไรเงี้ย
ตอนนี้มันแก๊งเรามันก็ไม่ได้หนักเหนื่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วพี่มันก็แค่เหนื่อยกับแค่แบบว่าบางอย่าง ถึงพี่เข้ามาพี่ก็อาจจะไม่ได้เหนื่อยเหมือนแต่ก่อนก็ได้
เออกูรู้กูไม่ได้คิดถึงเรื่องเหนื่อยอะไรพวกนั้นหรอกกูพูดเปรียบเทียบให้มึงเข้าใจเฉยๆเคยเรื่องเหนื่อยเรื่องอะไรอย่างนั้นอ่ะมันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องเหนื่อยหมายถึงสิ่งที่ต้องทำอ่ะมันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วถูกปะล่ะเพราะว่าตัดสินใจที่จะอยู่ตรงนี้แล้วมันต้องรับทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้อยู่แล้วอ่ะใช่ไหมอ่ะ
อืม
เออ อันนั้นอ่ะ มันเป็นแบบนั้นถูกแล้วถูกของมันแล้ว อืมแต่กูแค่รู้สึกอยากพักเฉยๆอ่ะ กูก็เห็นแบบคนอื่นเขาก็ไปพักกันไงกูก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ไปพักของเขาคือ พักชั่วคราวหรือว่าพักตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ของกูคือกูก็ อยากพักแค่ระยะหนึ่งอะ แล้วกูก็จะกลับมาแต่ว่าจะเอากูกลับมา แบบที่กูกลับมาหรือเปล่าอันนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่กูไม่ได้ติดอะไรนะถ้าแบบ
ไม่
วันหนึ่ง
ทุกคนยินดีต้อนรับพี่เสมอแหละไม่มีใครทิ้งพี่หรอก
โอ้ยเฮียตอนนี้แม่งก็พูดได้ใครๆมันก็พูดได้กูก็พูดได้ เพราะกูเหมือนเดิมกับพวกมึงทุกอย่างแต่ในใจลึกๆกูอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมกับพวกมึงแล้วก็ได้จริงไหมอะ
อะถูกแต่ไม่แต่สำหรับผมว่าพี่กลับมาได้ตลอดเลยผม อยากให้พี่กลับมาเล่นด้วยอ่ะ
มึงเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอ มึงถึงให้กูกลับมาได้ตลอดอะ
ผมอยากให้พี่อยาก พี่คุยกับลุงยังอ่ะ
ยังไม่คุยก็เนี่ยแหละ
งั้นพี่ก็มาเล่นก่อน story หนึ่งแล้วคุยกับลุง
โอ้โห
ไปใส่ชุดเร็ว ไปเล่นก่อนหนึ่ง story แล้วค่อยไปคุยกับลุง
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวกูแล้วเกิดกูไม่มา
ไม่เอาไม่เอาพี่อย่าแบบอย่าไปแบบโดยไม่บอกดิพี่คุยกับคนในแก๊งก่อนดี
ใช่ใช่ใช่กูจะคุยไงกูจะคุยแต่มันไม่ได้หมายความว่า
แต่มันคุยไม่ได้แล้วพี่มันไม่มีเวลาคุยแล้วพี่6 โมงมันเริ่มแล้วพี่สงครามมันเกิดแล้วพี่ต้องใส่ชุด
เอ้า คน กูก็รู้คนที่จะมารอเสียบอ่ะมันก็มีอีกตั้งหลายคนก็ให้คนที่เขาพร้อมอยากจะเล่นดีกว่า
แต่ไม่แต่ตอนเนี้ยมันยังว่างอยู่พี่มันยังไม่พอลุงเมื่อคืนเหมือนไม่มีใครในใจแล้วไม่มีใครเอาเข้าแล้วพี่
โอ้โหไอ้เหี้ย
ลุงอะวางแผนไปแล้วว่าสล็อตเนี้ยเหลือไว้พี่
ไอ้เหี้ยนี่มึงแรปแหล่ชิบหายไอ้เหี้ยปื๊ด
ผมรู้ผมอ่านใจลุงออก
มึงโม้ไอ้สัตว์ลุงเขาพูดเหรอ
ไม่โม้ ไม่ลุงไม่พูดแต่ผมรู้
อ่ะเขาพูดป่ะเขาพูดป่ะอ่ะกูถามหน่อยมึงอย่าไปคิดแทนคนอื่นไอ้ปื๊ด
อ่ะเมื่อคืนเขามีการพูดถึงพี่จีแล้วเขาพูดว่าอะไร
อ่ะ พูดว่า
พี่จีจะมาก็ต่อเมื่อลุงมา
แล้วไงต่อ
เนี่ย แล้วลุงก็คิดเผื่อไว้แล้วลุงอะคิดไปไกลแล้วว่าจะทำเป็นเหลือสล็อตหนึ่งไว้เพื่อให้พี่กลับมา
ใครบอกมึง
ผมรู้ผมเดาใจลุงออกลุงเขารักพี่จะตาย
ไม่ โหไอ้เหี้ยแล้วมัน ไอ้เหี้ย
แกจะเอาพี่ออกแกออกไปตั้งนานแล้วตอนที่พี่หายไปช่วงนั้นน่ะแต่แกไม่ออกแกรักพี่จะตาย
อ่ะเห็นป่ะก็นั่นแหละตอนนั้นก็ยังมีความคิดกันเลยว่าจะเอาออกเพราะว่ากูชอบหายหมายถึงกูชอบหายไงหมายถึงที่กูชอบหายไง
ใครเอาผมไม่ได้มีความคิดซะหน่อยผมไม่ได้บวกพี่ด้วย มันเป็นพี่ช่วงนั้นไงแต่ช่วงนี้พี่กลับมาแล้วไง ช่วงนั้นคือพี่ไปเลยไงพี่ไปเมามาสัมมาเลเทเมาพี่อ่ะ
อืม
แต่ตอนนี้พี่เปลี่ยนไปแล้วไง พี่แบบได้ไปบรรลุแล้วดิ
ใครบอกมึงว่ากูจะเปลี่ยนไปกูอาจจะเหมือนเดิมหรือไม่ก็อาจจะหนักกว่าเดิมก็ได้นะ
อันนั้นมันเรื่องอนาคตพี่แต่ปัจจุบันพี่ยังอยู่
ก็อนาคตของกูคือช่วงเวลานับต่อจากนี้เลยไง
ก็มันยังไม่เป็นยังไม่เปลี่ยนไงแต่ตอนนี้มันยังเหมือนเดิมอยู่
นี่กูมาบอกนะเว้ย
ไม่
กูมาเพื่อที่จะมาบอกแบบ
ใส่ชุด มันบอกไม่ทันแล้วลุงมา 3 ทุ่มลุงมา3
มาคุย
ทุ่มพี่
มาคุยกันไงหมายถึงกูมา
งั้นพี่ก็ต้องเล่นก่อน
เล่นอะไรไอ้เหี้ย
story พี่ไปใส่ชุดก่อนเดี๋ยว3 ทุ่มพี่ค่อยคุยกับลุง
ไม่อันนี้กูคุยกับมึงไง
คนมันขาดพี่ไม่ช่วยผมหรอกผมเจอ LGR บ้านจักรพรรดิเราไม่มีบ้านพี่
มึงกะจะไม่ให้กูแบบเหลืออะไรติดตัวเก็บไว้เลยเหรอเวลาที่กูกลับมา
พี่จะเห็นผมโดนกับ พี่ก็เล่น ไม่ย้ำอาวุธพี่ แต่พี่อ่ะพี่ ตอนเนี้ยที่พี่จะทิ้งผมไปแล้วพี่ก็ดูเอาผมจะโดนกระทืบอ่ะ
มึงโดนกระทืบชีวิตจริงปะล่ะ
แต่ผม
เดี๋ยวกูจะได้ไม่ต้องทิ้งมึง
คุย โดนดูโดนอยู่แล้วมันเอาผมหนักมันด่าผมอักหนักแน่ พี่ก็คิดเอาแล้วกันผมโดนกระทืบอ่ะผมมีฉลามอันเดียวอ่ะอาวุธผมก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะของผมก็ไม่มี แต่ผมก็ต้องมาสู้อ่ะ กำลังเสริมมันก็มีพี่อยู่อ่ะแล้วแต่พี่ไม่มาช่วย
เอ้าแล้วกูถามหน่อยว่าถ้ากูพักตอนเนี้ยอ้าวไม่ต้องพูดเออพักอะถ้ากูออกตอนเนี้ย กับกูเล่นจบแล้วออกอะมันต่างกันยังไงอะสุดท้ายก็ต้องออกเหมือนกันอะ แต่ถ้ากูออกตอนเนี้ย
แต่อย่างน้อยก็ได้เล่นด้วยกันมันก่อนที่พี่จะไปไงถ้าพี่ไปเลยตอนนี้ทุกคนก็ไม่ได้คุยกับพี่นะ
เอาคนที่ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตายสัตว์เดี๋ยวกูก็กลับมาหา
ก็เออว่าไม่ได้ตายแต่พี่ไม่ได้พี่ไปแล้วแบบพี่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับใครเลยอ่ะ บางคนเขาคิดถึงพี่นะเว้ย
ก็แค่บางคนแต่ไม่ใช่ทุกคนไง เออ
เอาก็คนสนิทเขาก็คิดถึงพี่อ่ะผมก็คิดถึงพี่เนี่ยผมคิดถึงแบบการด่าของพี่เนี่ย
เอา เอาแล้วถ้าเนี่ยอ่ะสมมติว่าวันเนี้ยถ้ากูไม่กลับมาถ้ากูไม่เข้ามาเออแล้วมึงรู้สึกไงแบบกูหายไปเลยอ่ะกูหายไปเลยก็ได้ถูกป่ะแต่วันนี้กูก็มาเนี่ย
ก็พี่ต้องมาอยู่แล้วเพราะพี่สัญญาไว้แล้วนี่ว่าถ้าลุงมาพี่จะมา
สัญญาเหี้ยอะไรไหนมึงไปเอามาดูดิ
ก็ไม่รู้มีคนบอกพี่เซิร์ฟ
กูก็แค่พูดไปก่อนเพราะว่า
เหมือนพี่เซิร์ฟพูดไว้ว่าพี่พูดไว้อ่ะ
เออแต่นั่นแหละกูก็พูดไว้กับไอ้เซิร์คจริง
อ่ะแล้วพี่พูดไปแล้วพี่จะกลับคำ
ไอ้เซิร์คมันก็เข้าใจกูอ่ะมันก็รู้แหละว่ากูหมายถึงอะไรอ่ะ ไอ้เซิร์คมันน่าจะเข้าใจที่สุดอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ แต่ลุงไม่คนอื่นไม่เข้าใจไง
เอ้า
งั้นพี่ก็อธิบายดิมันหมายถึงอะไร
เออตอนนั้นกูก็พูดแบบนั้นจริงแหละแต่ก็เพราะว่ากูไม่รู้ด้วยว่ากูจะเอายังไงต่อแค่นั้นเองใช่ใช่ตอนนั้นกูไม่รู้ว่ากูจะเอายังไงต่ออะมันก็4 วันแล้วเปล่าวะน่าจะประมาณ4 วันอะ หลังจากวันที่คุยกับไอ้เซิร์กอะ
คือถ้าตรงๆคือพี่อยากพักไปใช้ชีวิตแบบว่าไปทำแบบว่า อะไรก็ได้ที่พี่อยากทำใช่ไหม ไม่ต้องมาคอยแบบว่าต้องมาเข้ามาที่นี่เพื่อมาเล่น
อืม
airdrop ไม่ต้องมาประชุมนู่นนี่นั่นใช่ไหม
มันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอกเอาจริงๆถ้าสมมติว่า ตอนที่ยังอยู่อะถามว่ากูทำแบบนั้นได้ไหมกูก็ทำได้แบบว่าแบบที่เราเคยทำกันมาตลอดอะใช่ปะล่ะ
อ่ะ
เออกูก็ทำได้แต่ตอนนี้มันก็อาจจะเหลือแค่70%หรือ80%ที่กูจะทำแบบนั้นได้ไงหรือว่าก็อาจจะไม่ถึงด้วย เออมันก็จะดูไม่ดีอะ ยังไงคนมันก็ไม่มองตอนที่กูมาอยู่แล้วมันก็ดูแต่ตรงที่กูไม่มาขนาดอาทิตย์หนึ่งกูมาทุกวันกูไม่มาแค่วันเดียวแม่งก็ยังบอกว่ากูไม่มาเลยเพราะกูชอบหายหายบ่อยไอ้เหี้ยอีก6 วันแม่งไม่เคยนับเลยแม่งนับแค่วันเดียวที่กูหายไป
ใครด่าพี่พี่จดชื่อมาดิ
เฮ้ยเยอะแยะไอ้เหี้ย กูถึงอยากพักไง อ่ะกูถามหน่อยกูหยุดเยอะกูหยุดเยอะเพราะว่าอะไรแบบว่าหมายถึงว่าหยุดเยอะก็คืออาทิตย์ละครั้งถูกไหม
ถูก
เอออาทิตย์ละวันหรือไม่ก็2 วันอะเต็มที่ ก็บอกว่ากูหยุดเยอะแต่แม่งไม่เคยมองอีก5 วัน6 วันก่อนหน้านี้เลยที่กูมาแม่งมองแค่วันที่กูหยุดทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งครั้งครั้งแม่งเลยบอกว่ากูหยุดเยอะ
ไม่เป็นไรพี่ ไล่ละปล่อยผ่านพี่อันนั้นอะ
แต่เวลาใครสักคนหนึ่งหยุดอย่างเงี้ย แม่งไม่ นั่นแหละ กูก็อยากพักบ้างไงไอ้เหี้ย
ค่อยพัก
อ่ะแล้วทำไมคนอื่นเขาไปมึงเขาจะไปมึงไม่เห็นไปยื้อเขาบ้างอ่ะ
ก็เขาไม่เข้ามา ผมไม่เจอนี่
เอ้าไอ้เหี้ยอย่างไอ้เปาอย่างเงี้ยเขาก็
พี่เปา
มัน
เขามีเหตุผลที่มัน นั่นแหละพี่ต้องเข้าใจดี
อ้าวแล้วมึงไม่เข้าใจกูไงอ่ะ
พี่มันยังอยู่ได้
เออ กูก็เข้าใจมึงนะตอนเนี้ยที่มึงต้องการอ่ะสิ่งที่มึงต้องการกูเข้าใจนะเอาจริงๆถามว่ากู แบบกูก็ไม่ได้ กูก็ยังรู้สึกกับพวกมึงกูก็ มีความรู้สึกที่ดีให้กับพวกมึงเหมือนเดิมอ่ะอันนี้แบบไม่ได้ตอแหลปั้นหน้าพูดหล่อเอาเท่เอาช็อตอะไรเลยนะ
อ่าผมรู้ผมรู้
เออเพราะว่ามันก็อยู่ด้วยกันมามันก็มีความผูกพันกันอ่ะถึงแม้มันจะมีเรื่องอะไรอะไรก็เถอะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันเพราะมันไม่ใช่เรื่องของกู ใช่ใช่อืม แต่กูแค่รู้สึกว่า นั่นแหละแต่ถ้ากูไม่สม่ำเสมอเหมือนกับแต่ก่อนยังไงมันก็ไม่ดีอ่ะ กูก็เห็นมันก็มีคนที่เขาตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาอยากจะมาอยู่ตั้งหลายคนนี่ทำไมไม่เอาเขาวะที่เขาพร้อมๆอ่ะ
ก็มันไม่ผ่านเกณฑ์ไง สุดท้ายก็รับมาแค่คนเดียว
เหรอ ตั้งแล้วมาแล้วมีกี่คนอ่ะแต่ก็รับแค่คนเดียวเหรอ
หกเจ็ดคนอ่ะ ใช่
เพราะว่าอะไรวะ
ก็เขา ดูแล้วว่ามันน่าจะเข้ากับเราได้แค่คนเดียว
อืม
ก็มีพี่ใหญ่กับพี่ก๊อตที่กลับมา สล็อตมันก็ยังว่าง
อืมอ่ะแล้ว กูก็ไม่รู้ว่าแต่กูก็ไม่อยากไปพูดถึงคนอื่นหรอกแต่ว่าแบบ กูก็แค่อยากพักบ้างอ่ะเอาคนพวกนั้นก่อนหน้าก็ไปพักมานี่ ก็ไม่ก็ก่อนที่จะมีเรื่องอะไรต่างๆมากมายก็เห็นหายกันไปได้ไม่ได้ไปแบบดีๆแต่บางคนก็หายไปเงียบๆหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังกลับมาได้แต่กูก็มาคุยบอกมาบอกก่อน แบบนี้มันก็ไม่ได้เหรอวะ
ได้มันบอกได้แต่
กูก็เข้าใจมึงแหละเนี่ยกูไม่ได้พูดแบบ
พี่เอาตรงๆเลยเอาตรงๆเลยช่วงนี้เรากำลังลำบากพี่อยู่กับพวกผมก่อนได้ไหมล่ะ ถ้าวันไหนที่เราสบายแล้วถ้าพี่อยากพักอ่ะผมให้พี่ไปเลยผมไม่อยากล้างไว้ด้วย
วันไหนอะไอ้เหี้ย วันไหน มึงรู้ไหมอะ
ไม่รู้ ก็ไม่รู้ไงก็วันไหนที่เราสบายอะเรากลับไปอยู่จุดสูงสุดได้เหมือนไหนนะพี่อยากพักผมให้พี่ไปเลยแต่ตอนเนี้
กูกูอยากอยู่ถึงวันที่สบายแล้วอะ
ยมันลำบากอ่ะพี่อยู่กับผมก่อนได้ปะล่ะ
ไอ้เหี้ย
คนมันก็อยากให้พี่อยู่กันหลายคนนะพี่มันไม่ได้มีใครมองพี่ว่าเออพี่ไม่มามึงก็ไม่มีใครด่าพี่นะ
มึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไงไอ้เหี้ยมันมีอยู่แล้ว
ว่าไง เออเอาอะไรอย่างเออใส่รถไว้เลยเดี๋ยวมากูจะได้อยู่ ไม่มีเชื่อผม
ไอ้เหี้ยมึงบอกจุดที่สบายเหรอ
เออเราถ้ามันสบายเมื่อไหร่
กูยังไม่เคยเห็นวันนั้นเลยนะไอ้เหี้ย
พี่ก็ทำให้มันเป็นจริงดิพี่มากับไทยเนี่ยมาอยู่ด้วยกันกับพวกผมเนี่ยก็ทำให้มันเป็นจริงเนี่ย ตอนนี้ก็เรากำลังสร้างพี่ อะไรก็มองข้ามไปก่อนพี่
มันเป็นไปได้อยู่แล้วถ้ามึงนอนอ่ะ
ไม่ ก็มาเล่นด้วยกันก่อน story กันก็หลังจบค่อยไปคุยกับลุง ได้ไหมล่ะ อย่างน้อยก็เล่นด้วยกันส่งท้าย ถ้าพี่อยากพักจริงๆอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
ใส่สูทก่อนไปไป
ใส่สูทอะไรกูเพิ่งจะถอดมาเนี่ยมึงรู้ป่ะก่อนที่กูจะมาเจอมึงเนี่ยกูเพิ่งถอดชุด
อืม ให้ตังค์ละ ไป เข้าร้าน
ไอ้ปื๊ดอย่าทำแบบนั้นเลยรอคุยกับคนอื่นก่อนไหม
ไม่พี่ใส่สูทเลย คนอื่นมันไม่มีเวลาคุยเดี๋ยวพี่ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุย
อย่าอย่าไอ้เหี้ยมึงอย่าปัญญาอ่อนมึงอย่ามามัดมือชกกูไอ้สัตว์
ก็พี่ยังอยู่ในสล็อต
กูไม่ใจอ่อนหรอก
ใช่อ่อนอะไรมันก็พี่ค่อยคุยก็ได้มัน
ก็เนี่ยกูมาคุยเนี่ยอ่ะงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเนี่ยไฟดับเอ้ย
ลุง ไม่ได้พี่จะทิ้งผม
เติร์ฟรีกูก็หายเลยไง
คือพี่จะทิ้งผม
กูไม่ได้ทิ้งเดี๋ยวกูเข้ามาหามึงก็ได้แบบนี้ยังเรียกว่ากูทิ้งอยู่ไหมกูก็มาหามึงคุยกับมึงปกติเหมือนเดิมไอ้เหี้ยแล้วอ่ะถ้ามึงบอกว่ากู
ไม่ทิ้งแต่พี่ก็ไปแต่พี่ใส่สูทอ่ะพี่ใส่สูทมา ใส่ฮูดมาใส่ฮูด 279ไป
อ่ะมึงฟังกูนะถ้ามึงบอกว่ากูทิ้งแล้วคนที่หายไปแบบว่าไม่ขาดการติดต่อไปเลยอย่างเงี้ยอย่างนั้นไม่เรียกทิ้งกว่าเหรอ
เลข
นี่กูวันนี้กูก็ไม่ได้กลับเข้ามาแบบ ไม่ได้แบบกลับเข้ามาพูดมาอะไรนะกูก็จะกลับเข้ามาหาพวกมึงด้วย
พี่ไม่พี่เรา ไม่พี่ฟังเราคุยกันอยู่สองคนพี่อย่าพาดพิงคนอื่นดิ
ฮะ
เราคุยกันอยู่ตรงนี้เนี่ยอย่าไปพาดพิงคนอื่นเลยเราคุยเรื่องพี่อยู่
เอาก็กูเปรียบเทียบไงว่าทำไม
ไม่เอาไม่เอาอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่นไม่เอา
มึงถึงคิดกับกูแบบนั้น
ผมไม่ได้คิดแต่ผมอยากให้พี่อยู่
ทำไมมึงถึงบอกว่ากูทิ้งเออ
ก็พี่จะหนีผมไปแล้วนี่พี่จะไปแล้วนี่ พี่จะขึ้นเครื่องนี่
ผมก็ไม่ได้ทิ้งแต่ผมอยากพัก ผมเอียน ผมเอียน ตีอีกแล้วอ่ะวันเนี้ย แล้วคือวันนี้ก็ตีอีกแล้วแล้วตีกี่วันอ่ะ
ไม่รู้30ใบเอง LGR เขามีบ้าน จักรพรรดิด้วย
แล้วจะสู้ได้เหรอไอ้เหี้ยบ้านก็ไม่มี รถก็ไม่มี
มีเช่ากันมาแล้ว รถกันรถเราแน่นเลย
คนก็น้อย
มาเยอะมาเยอะ ถ้าพี่มาอีกก็โคตรเยอะอะ
<laughs> รถโล โอ้โห อ่ะเดี๋ยวแจ็คก็มาแล้ว6 โมงอ่ะเชื่อกูเดี๋ยวคุยกับแจ็คก่อนแล้วกัน
ไม่เอาใส่สูทก่อน
โอ้ย
ไปเร็วพี่ใส่ชุดก่อนเร็ว
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าอ่ะสมมติเลยถ้าสมมติว่ามึงไม่เจอกูวันเนี่ยอ่ะกูสมมติก่อนหน้านี้คือกอกลับไปเลยมึงกับกูไม่ได้เจอกันอ่ะ เออแล้วมึงจะมองกูยังไงอ่ะ กูเชื่อเลยมึงไม่ต้องพูดเท่หรอกลึกๆในใจมึงก็ต้องมองกูไม่ดีเหมือนกันแหละไอ้เหี้ยนึกจะไปก็ไปหายไปก็หายไปเลยไม่มีการมาบอกมาการมาลา
ไม่ ไม่มีไม่มีผมพูดตรงๆไม่มี
มึงนึกในใจไอ้เหี้ยไม่มึง
ผม พี่จีผมอยู่กับพี่โคตรบ่อยผมไม่เคยบอกพี่อย่างนั้นนะเว้ย
ไม่หมายถึงมึงพูดในใจไงมึงก็ไม่บอกออกมาหรอกมึงบอกไอ้เหี้ยนี่นึกจะไปก็ไปไม่มีการมาลาคนอื่นแบบหายไปแบบไม่บอกใครอะไรเงี้ยเออถ้าสมมติวันนี้กูไม่มาวันนี้กูก็มาบอกมึงนี่ไง
ไม่มี ไม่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 มี ไม่ไม่ไม่ คือถ้าพี่อยู่กับผมบ่อยๆผมจะไม่อันอย่างนั้นกับคนที่ผมแบบสนิทเลยนะ เออคือถ้าเขาไม่มาเขาก็คงมีเหตุผล แต่ที่พี่อันนี้พี่มาแล้วไงพี่จะย้อนกอกลับอะไรไม่ได้หรอกมัน
เออมึงก็เป็นคนมองโลกแง่ดีเหมือนกันนั้นเนี่ย
เลอะเทอะพี่ มันกอกลับไม่ได้แล้วพี่เจอผมแล้วไง ไปพี่เข้าร้านมาก่อนไป279ใส่ฮูด
ก็เดี๋ยวรอคุยก่อนไงกับไอ้แจ็คไอ้เซิร์กอะไรอย่างเงี้ย
ไปใส่ก่อนไม่ได้มันก็ต้องใส่ก่อนหรือเปล่า
ไว้ใส่ก่อนเดี๋ยวก็ไม่ได้ถอดอีกไอ้เหี้ย
ไปเร็วใส่ก่อนเนาะ
กูไปตอนเนี้ยยังดีกว่าตอนที่ตีเสร็จแล้วไปเลยมึง ก็จะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวมันก็มีเหี้ยอะไรมาอีกอะ
ก็มันก็เรื่องของอนาคตหรือเปล่าพี่รู้อนาคตเหรอ
อ่ะเห็นปะล่ะเห็นปะเออเห็นปะดูมึงพูดดิเห็นปะ
พอไม่พี่อาจจะเล่น story นี้แล้วพี่อาจจะเออยังอยากอยู่ก็ได้ มันอาจจะไปปลุกไฟในตัวพี่ พี่รู้อนาคตเหรอถ้าผมรู้อนาคตป่านนี้ผมก็คงรวยล้นฟ้าแล้วพี่
เฮ้ยทำไงดีวะเฮีย หลังรีเจอค่อยว่ากันเคลียร์
ไม่ไม่ไม่ไปใส่ก่อน
โอ้โหเหี้ยไอ้สัตว์ พอมันพูดแบบนี้แล้วมันก็สงสารไอ้เหี้ย มันก็ไม่ได้สงสารหรอกมันก็ไม่อยากไปหรอกเอาจริงอ่ะ มันก็ไม่อยากพักหรอก พอไอ้เหี้ยปื้มแม่งพูดแบบเนี้ย เฮ้ย โดบาเด ที่พึ่ง กูคือที่พึ่งโอ้โหพึ่งเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์
พี่อยากมาเล่นกับผมมันอาจจะสนุกแล้วปลุกใจพี่ก็ได้
มึงทำเหมือนกูช่วยเหลือแก๊งได้มาก
พี่อาจจะมีไฟอีกครั้ง
ไอ้เหี้ยเขาตีกันอุ้มกันลืมกูทำเหี้ยอะไรขับรถวนไปวนมาไอ้สัตว์ไม่เคยช่วยเหี้ยอะไรใครได้เลย
ผมพูดตรงๆนะพี่พี่ไม่อยู่เนี่ย
อุ้มยังอุ้มไม่รอดเลยยังโดนตำรวจจับเลย
ผมแหกคุกกันประมาณครึ่งชั่วโมงอะพี่ยังเอาออกกันไม่ได้เลย
ทำไมติดคุก
ติดคุกกันแล้วแหกคุกกันไม่ได้เนี่ยครึ่งชั่วโมงอะผมอยู่กันตรงนั้นอะ
ทำ
มันขับกันไม่เป็นแล้วพี่อยู่เนี่ยโอ้สบายแล้ว
แหกคุกมันก็จ้าง โอ้โหไอ้เหี้ย กูจะบอกให้นะประมาณ1 ปีหลังที่ผ่านมา ไอ้สัตว์กูไม่ได้แหกคุกเป็นปีแล้วไอ้ปื๊ดเขาจ้างแหกกันตลอด
ไม่เป็นไรพี่แต่ถ้าพี่อยู่มันก็โอเคไง
ไอ้เหี้ยทำแล้วทำยังกะกูอยู่แล้วให้กู เหมือนจะให้กูแหกอ่ะก็ไปจ้างเขาแหกอยู่ดี
มีพี่ก็เหมือนมีกำลังใจอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไปใส่ชุดเดี๋ยวไป
มึงอย่าเวอร์เนี่ยมึงอันเนี้ยคือมึงพูดเอาเท่อันเนี้ยมึงพูดเอาเท่แล้วมึงไม่ได้พูดแบบจริงๆ
จริง ทำไมต้องบอกกูเอาที่เนี่ยเหรอพี่เฮีย
มึงพูดเอาเท่อันเนี้ยมึงเอาช็อตแล้ว
เอาช็อตก็เฮียแหละ กูอยากให้มึงอยู่นะอ่ะพี่มึงอยู่เหอะ อ่ะกูไม่พูดค้อมๆละ
เอาถ้าแบบนั้นก็เหมือนมึงบังคับกูว่าอ่ะ
ไม่ได้บังคับ
เออ
ถ้าอยู่ไง เร็ว
คุยแจ็คถ้าจีจะพักแจ็คไม่ล้างแน่ ก็ไม่เป็นไร
กูมา
แบบนั้นก็ดีแล้วไงก็จะได้รู้ว่าเออเขาก็โอเค อ่ะแต่แบบนี้ปื๊ดก็คือไอ้ปื๊ดไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย เออ ไอ้ปื๊ดมึงคุยกับคนอื่นก่อนไหมเดี๋ยวดูความคิดเห็นคนอื่นก่อนไหม
ดูทุกคนอยากให้พี่อยู่หมดแหละ
ไม่จริงไอ้เหี้ย
ไม่จริงก็เฮียแล้วให้ตีนถีบหน้าเลยอะ ค่อยพัก อยู่ด้วยกันก่อน
ไอ้เหี้ยอยู่ด้วยกันกูก็อยู่กับพวกมึงเหมือนเดิมไงกูก็กลับมาหาแบบนี้ตลอดก็กลับมาคุยเล่นอะไรกับพวกมึงไงกูก็
อยู่ที่อยากให้อยู่คืออยู่เล่นด้วยกันอยู่แก๊งเดียวกันน่ะ
เดี๋ยวกูก็เป็นคนไปแหกคุกให้พวกมึงก็ได้ ถ้าไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมึงก็จ้างกูไงกูก็ไปแหกมึงก็เจอกูตลอด กูช่วยอะไรไม่ได้มากหรอกไอ้เหี้ยพูดจริงๆ กูแค่คนเดียวอ่ะ อุ้มอุ้มกูยังไม่ได้อุ้มเลยเวลา
อ่าพี่ลองมองว่าแก๊งเขา40กับเรา40ใช่ไหมแต่พี่ไม่อยู่เหลือเราเหลือ39แล้ว39คนเรากดชุบหมดแก๊งเขาก็จะมีคนหนึ่งที่เก็บตัวชุบฟรี ถ้าพี่อยู่เขาก็ไม่ได้เก็บตัวชุบฟรีไงพี่ก็คิดเอา
อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่ากูเข้าไปแล้วไงแล้วแก๊งเรามีกี่คน
40ไอ้39 40ไม่มั่นใจ
เอ้าก็เกือบเต็มนี่ เอาแล้วเห็นหายไปตั้งหลายออกตั้งหลายคนไม่ใช่เหรอทำไมก็ยังเกือบเต็มอยู่วะ
อ๋อว่างสองเพราะว่าก็พี่ก๊อตกับพี่หย่อยเข้ามาไงแล้วก็อีกคนแล้วอีกคนหนึ่งที่เลือกกันมาเป็นสาม
อ๋อไอ้ก้อยไก่หย่อยมา เอาแล้วใครออกบ้างอะตอนเนี้ย
มีไป มีกัว
ไป กัว
เนิร์ด
เนิร์ด เพี้ยนดูป่ะ
เพียนดู
เพี้ยนดู สี่คนจีซัสห้า
คน อีกคนหนึ่งใคร ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ทันไม่ได้เอา
อ๋อออกแค่ห้าคนเหรอ
สี่ครับสี่พี่ยังอยู่ อ๋อพี่เปาไงพี่ นึกได้ละ
อ๋อก็เป็นห้า
ห้า ก็พี่ยังอยู่ในชื่อเนี่ยตอนเนี้ยพี่ไม่ได้ออก
กูก็เป็นหก
ไม่หกก็เฮียแล้วไม่มี เมื่อวานไม่มีใครเอาพี่ออก
เออ เฮ้ยไปกระดาษกลางก่อนไปเดี๋ยวเพื่อนมีเพื่อนเราอยู่ไป
ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาพี่ไปเปลี่ยนชุดก่อนไปเปลี่ยนชุดก่อน
กระดาษกลางก่อน ขึ้นมาดิ
เปลี่ยนชุดก่อน
เร็วๆ ขึ้นมา
ไปเปลี่ยนชุดก่อน ไปเปลี่ยนชุด
ไปกระดาษกลางก่อนเผื่อเจอคนอื่น
ไปเปลี่ยนชุดก่อน
เออเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
ไปใส่ฮูดไปใส่ฮูดก่อนไปใส่ฮูดก่อน
ไม่เอา
ไปไปเร็ว ไป
ทำไมมึงย้ายบ่อไวจังวะ ไอ้ปื้นเร็วๆขึ้นมา
ไป
เออคุยกันก่อนกับคนอื่นนะ
พี่ไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนก่อนไปเปลี่ยนก่อนได้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปก่อนเปลี่ยนให้ผมได้ไหมล่ะ ถ้าพี่ใส่ชุดเนี่ยพี่ใส่ฮู้ดไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพอคุยแล้วพี่จะออกไงผมไม่ยื้อพี่ไว้เลยผมให้พี่เลยตามสบาย
อ่ะมึงพูดแล้วนะ
เออพี่ไปใส่ก่อน
อ่ะมึงพูดแล้วนะ
ถ้าพี่แจ็คว่าไง
อ่ะมึงพูดว่าไงมึงพูดว่าไง
ถ้าพี่ใส่ฮู้ดแล้วถ้าพี่ไปคุยกับพี่แจ็คกับลุงถ้าเขาให้พี่ไปพักผมจะไม่ยื้อพี่เลย
เอาเขาต้องให้พักอยู่แล้วไอ้เหี้ยงั้น
เอาพี่ก็ไปเดี๋ยวไปใส่
เอามึงฟังกูนะเว้ยเฮ้ยนะ
ไปใส่ ก่อนไม่ฟังแล้วไปใส่ก่อน
ไม่ใช่
ไปใส่ก่อน
เออกูเปลี่ยนแน่อ่ะ
ไปเปลี่ยนก่อน ไป
อ่ะมึงฟังก่อน
ตังก็ให้ไปแล้ว
อ่ะกูเปลี่ยนปุ๊บถ้าสมมติว่า ให้ถ้ากูจะพักเงี้ยเอาแล้วสมมติไม่ให้กูพักอ่ะกูมาหายหายอย่างเงี้ย เขาโอเคไหมอ่ะ มาบ้างไม่มาบ้างเงี้ยเขาก็ไม่โอเคอันนี้กูพูดแทนลุงเลยเขาไม่โอเคหรอกเขาก็ยังไงเขาก็ต้องอยากได้จำนวนที่มันเต็ม
โอเออก็ไม่โอเคอยู่แล้ว แต่พี่ก็ยังอยู่ไงพี่ก็มาได้ พี่ไม่ได้ไปไหนซะหน่อย
เออยังไม่เปลี่ยนหรอกกูถอดแล้วเดี๋ยวมันถอดไม่ได้ถ้ากูเปลี่ยนแล้วอ่ะ
ไม่ไป มันถอดได้ก็ถ้ามันจะไปก็ค่อยไปถอด ไปเร็ว
ไม่ได้มัน ก็เดี๋ยวไปคุยกันที่กลาดงั้นกูไปคนเดียวแล้วกูไม่เอามึงไปด้วยละไอ้สัตว์
ไม่เอา อ่ะแล้วพี่จะทิ้งผมอ่ะแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ยอ่ะ
ก็มึงไม่ขึ้นมามึงขึ้นมาดิ ไอ้เฮียนี่
ไปเปลี่ยนอ่ะพี่จะทิ้งผมมาแค่นั้นแหละอ่ะผมมาด้วยกันแต่กลับคนเดียวอ่ะ
กับคนเดียวเฮียอะไรรถมึงก็ขับเป็นไอ้สัตว์
ไม่เป็นผมไม่มีใบขับขี่
มึงขับตามมาเลยกูจะไปกลาดกลาง
ไม่มีอ่ะพี่กลับเอา
มึงขับมา กูไปจริงไอ้สัตว์ กูไปจริง เออจริงผมอยากพักจริงอันนี้ผมไม่ได้โกหกพูดแบบตรงๆเลย พูดแบบตรงๆเลย